ฮัลโหล นี่คลินิกทำนมใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวีระบุรุษยินดีให้บริการค่ะ
ที่ยื่นเรื่องเปลี่ยนนมไว้อะค่ะ นี่โทรมาตั้งหลายสายแล้วนะคะ ทำไมรับผิดชอบช้าอย่างนี้คะ นมฉันก็ไม่เท่ากันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขอทราบชื่อจริงหน่อยนะคะ
บอกกี่ครั้งก็อายทุกครั้งแหละค่ะ จะทราบอะไรนักหนาคะ ชื่อจริงเนี่ยฮะ
บอกมาเถอะค่ะ ดิฉันไม่บอกใครหรอกค่ะ
สุพรรณค่ะ นายสุพรรณ
สุพรรณ นามสกุลบุรีหรือเปล่าคะ
สุพรรณค่ะ สุพรรณเฉยๆ นายสุพรรณที่ทำเรื่องเปลี่ยนนมไว้อะค่ะ สงสัยจะรับผิดชอบไหมคะเนี่ย ฉันอายคนนะคะ เดินไปไหนคนเขาก็ขำกัน มองเป็นอีป้าแก่เพราะนมมันไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ
คุณสุพรรณต้องใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ทางบริษัทกำลังดำเนินการให้อยู่ค่ะ
โอ๊ย ไม่ยงไม่เย็นไปแล้วค่ะดิฉันต้องเป็นอีกระเทยแก่ เป็นอีป้าแก่เดินนมไม่เท่ากันมาปีกว่าแล้วนะคะ ในสัญญาบอกว่าหกเดือน ฉันทำมาปีกว่าแล้วนะคะ ฉันยืนนมไม่เท่ากันมาปีกว่าแล้ว สรุปจะรับผิดชอบไหมคะ ฮะ
ฮัลโหลเมิน
ถ้าไม่รับผิดชอบแล้วก็ คุณรู้ไหมว่าเขาจะเป็นใคร
หิวข้าวแล้ว
ฉันจะฉาบแก คอยดูให้ดีแล้วกัน เข้าใจไหมคะ อีปากกระหลองแตะ อีหลอกดูก
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหล นี่กลับมารับผิดชอบกัน
ถ้ากลัวจะโดนโกง ทีหลังอย่าลืมมาปรึกษาที่ thac สิครับ
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
สัญญาอนุญาโตตุลาการช่วยคุณได้ เพียงแค่คุณแนบเอกสารทุกครั้งที่มีการทำสัญญา thac จะช่วยคุณในการหาทางออกร่วมกัน ให้คุณสบายใจทุกครั้งในการต้องทำสัญญา
หู มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เขามีมานานและอย่าลอน เวอร์มาก อ่ะ เชิดเชิดเชิด นมเท่ากันสักที ทีนี้ก็จะได้อวดผู้แบบสับสับสับ เปลี่ยนทุกความขัดแย้งให้เป็นเรื่องง่าย thac ทางเลือกของคนรุ่นใหม่